ครับผมครับ
สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
อยากให้อาจารย์ชายความให้ฟังหน่อยครับ
ความเรื่องอะไรล่ะครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
จะเอาแบบธรรมะหรือเปล่าล่ะ
เอาแบบไหนนะครับ
ถ้าจะเอาแบบธรรมะก็
อันนี้อาจารย์ชายประสบความสำเร็จ YouTube ยังครับ
ยังเลยครับ ยังเลยครับผม ก็กำลังศึกษาไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายลงไปเรื่อยๆ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า มันพอได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ครับ
เออ ก็แค่นั้นแหละ
อื ม
ฟังแบบธรรมะไหม หรือจะฟังแบบไหน
เอาแบบธรรมะครับ
เอาแบบธรรมะ
ครับ
อ่า ถ้าจะเอาแบบธรรมะนะ แต่อย่างโรคโควิดเนี่ย
ครับ
มันเป็นเหมือนกับไอ้ที่อะไร
ครับ
มันเป็นเหมือนเหมือนถ้าเราพูดง่ายๆเนาะให้เด็กเข้าใจง่ายเนาะ
อืมครับ
จอมมาร
เออครับ
จอมมาร เวลาเขานอนนี่ วันหนึ่งเท่ากับสิบปีของบนโลกไง
อ่า ครับ
อ่า แล้วเวลาเขาตื่นมา
ครับ
เขาตื่นมาเขาหิว
อืมครับ
อ่าเขาหิวแล้วเขาก็ต้องกินใช่ไหมล่ะ
หิว อ่าครับ
กินก็นี่แล้วมันก็เป็นโรค บางทีมันมันก็ลงกับสัตว์
ครับ
บางทีก็มาลงกับคน
อืมครับ
นี่แหละ
อืม
แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวโควิด
ครับ
เดี๋ยวเวลาเขานอน เดี๋ยวมันก็หาย
อืม
เดี๋ยวโควิดมันก็หาย คือตอนนี้เขากำลังหิวไง
ครับ
เขาตื่นมือเขาตื่นมาเขากำลังหิวเขาก็กิน
แล้วต้องต้องทำไงบ้าง
เขากินไงเขากินไง
แล้วเราต้องทำไงไม่ให้โดนกิน
เอาเราทำไงเราก็อยู่ของเรานี่แหละ <laughs> เราก็อยู่ของเรารักษาเนื้อรักษาตัวของเราไป พอเขากินอิ่มตอนไหนเขานอนตอนนั้นแหละ
อืม อ๋อ
พอเขานอนปุ๊บเดี๋ยวมันก็สิบปียี่สิบปีสามสิบปี
อืม
จนกว่าเขาจะตื่นมาเดี๋ยวมันก็จะมีโรคใหม่มาอีก
ครับ อืม
มันจะมีโรคใหม่มาอีกรอบหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร แต่ก็ภาวนาอย่าให้มันเกิดกับคน
ครับ
นะอ่าให้แต่มันเกิดกับพวก
สัตว์
หมูเห็ดเป็ดไก่ไป
ครับ
เออ แต่เกิดกับคนเห็นไหมโควิดมาเห็นไหมตายเป็นเบื่อเลย ตายนี่แหละ
คนติดง่ายกว่าสัตว์อีก
คือเป็น อ่า เป็นวัฏจักรไง มันเป็นวัฏจักร
อืม
เข้าใจไหมที่พูดเนี่ย
ครับ เข้าใจครับ
เออเป็นวัฏจักรของกงกรรมกงเกวียน
ครับ
ที่เวลามันหมุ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 นไปถึงรอบมันมันก็จะเหมือนนาฬิกาใช่ไหม
ครับ
หมุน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 ไปถึงรอบมันก็เขานับยี่สิบสี่
อืมครับ
แล้วก็เริ่มวันใหม่ มันก็งั้นแหละ มันก็หมุนอยู่งั้นแหละ เป็นอย่างนี้แหละ จะฟังอะไรอีกแบบไหนอีก
อ้าวฟังไม่รู้เลยครับ เอฟ ซี อยากฟังอะไรครับ
คนแก่มีเรื่องเยอะ
อา
ไม่ต้องห่วงหรอก
อยู่เยอะก็มีเรื่องเยอะ
เฮ้ย
แล้วจะไปโรงงานวันไหนครับ
อ๋อ ก็คือ เราไป เอาของไปลงไปช่วย
อ้าวแล้วพรุ่งนี้อาจารย์ชายไปไหมครับ
ก็ไปดิ ก็ไปด้วยกันนะไปหมดด้วยกันแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
วันอังคารวันอังคารเราก็ไปลงงาน
อืม ลงสายสีแล้ว
ลง
สายสีเอารถดำไหมครับ
สายสีไม่เอาไม่เอา มีแต่แมคโครอย่างเดียว
อ๋อ
ก็ก็กิโลหนึ่งก็เราก็ทำประมาณคือให้เสร็จสิ้นได้ประมาณทั้งหมื่นหนึ่ง
ครับ
เราอย่าไปทำเร็ว
อยู่ตรงไหนสายสีเหนือหรือใต้
อืม
สีเหนือบ่
สายสี่ใต้
สีใต้
สายสี่ใต้ มันจะเป็น เป็นเขื่อนที่ใหญ่คลองนั่นเจจักมีน้ำวิ่งหรือเปล่า
อ๋อ
มีน้ำ
สายโทเนาะ
สายโทสายโท
อ๋อ ครับ
เราเข้าไปสายสามเนี่ย วิ่งวิ่งไปแล้วก็เข้าไปสายสามเราก็วิ่งตรงไปเลย
อ้าวทำไมเราไม่เข้าสายสี่ใต้ที่เราไปทำบุญเลย
ไม่เข้าไปสายสี่มันผิด
อ้าว
ผิดเพราะมันอยู่สายสามวิ่งสายสามวิ่งตรงไปเลย
อ๋อมันอยู่ระหว่างสายสามสายสี่
ใช่มันมันจะเข้าไปนิดหนึ่งพอเราวิ่งไปวิ่งตรงลูกรังไปก็
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็เห็นเขื่อนนั่นแหละ
ลอกเอาเอาดินเอาดินไว้ตรงไหน เหวี่ยงอย่างงี้นะ
มันไม่มีดินหรอกคลองนั้นมันมีแต่ต้นไม้ต้นไม้มันรกเฉย
ไม่เอา อ๋อ ตีป่า
ๆ ก็คือเอาปุ๋ย
แต่ตอนที่ผมอยู่บ้านไอ้ บ้านโคกโคกระเหยเอาดินได้เยอะอยู่ครับ
แล้ว
ถ้ามีดินมันเอาออกขายได้ไหม
ไอ้วาง ไหนไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
แล้วก็จะมีไอ้ตรงนั้นอีก มี ไอ้ตรงนั้นก็ทำท่อก็ทำท่อก็เห็นแต่ทำแต่ข้างหน้า
อืมครับ
เห็นแต่แก้แต่ข้างหน้า แล้วก็ขุดแล้วก็เทลีนแล้วก็แก้แต่ข้างหน้าเอา
อืม
งานมันกระจุกกระจิกนะ
แล้วงานน้องกีอะ งานน้องกีอะ
งานน้องกีสงสัยจะเอาเจ้าสมพงษ์ไป
อ๋อ
หรือว่าจะย้ายเจ้าสมพงษ์ไปขุดก็เขาบอกว่าไม่เยอะ ลูกรังประมาณร้อยสองร้อยเที่ยว
อืมโอ้สองวันก็เสร็จแล้ว
ใช่ ก็แค่นั้นเลย
โอ้ไกลอยู่นะน้องกี จากนี่ไป โอ้หกสิบเจ็ดสิบมั้งครับถึงไหม
ราวๆนั้นเฮ้ยไม่ถึงถึงไม่ถึง
วิ่งเส้นไหน
ก็นี่คนไทยเรา
สองสี่เนี่ยนะ โอ้ ครับ
วิ่งดิน
ที่ไหนครับ
ที่โบลุงนนท์
ครับ
เอามาลง
ไม่รู้เทตรงไหนไม่รู้บ่ออยู่ตรงไหนอะครับ บ่ออยู่ตรงไหน
เข้าตรงเทศบาลกันเลยว่า
เทศบาล
เดี๋ยวพาไป
ครับ
เออไป ข้าวกี่เที่ยวสิบ เออยี่สิบวิ่งคันเดียวสบายสบายเลยยี่สิบ
อืม
อืม
ครับ
ขอตะนวมตะนวมเอาเที่ยวเท่าไหร่ร้อยเออ ร้อยห้าสิบได้มั้ย ไหนนะอะไรเหลือน่ะ
เทอยู่ไหนอยู่นี่บ้านปราสาทเหรอครับ
ได้ทำไมไม่ได้ แยกซ้ายหนึ่งเลี้ยวขวาก็อยู่ซ้ายมือ แล้วทำไมเอารถไถเนี่ย เอา
นะครับ เอาจารย์ชายร็อกกี้วิ่งด้วยกันวะครับ
รถร็อกกี้ที่ไหนร็อกกี้ไม่มีไอ้สายรัดถังน้ำมัน
เอาเชือกผูกไว้ก่อนก็ได้
<laughs>
วิ่งสองคันนะ
บอกว่าให้เอาโซ่มาใส่
เอาวิ่งร็อกกี้คู่กับร็อกกี้ไง เอา
บอกให้เอาโซ่มามานั่น
ไม่ไม่หลุดหรอกกับน้ำมันไม่เยอะ วิ่งสองคัน
เดี๋ยวทำมันนี่ก่อน เดี๋ยวนนท์ไปทำคลิปนั่นก่อน
อืมคลิปไหน
คลิปไมโครตะนวมอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
ทางโหดนะครับ
ไม่รู้เลยไม่รู้ตะนวมขุดตรงไหน
เอามาขาวไม่อยู่หรอ
<laughs> อย่าไปทำรถเขาแรงเดียวแต่เขาได้ของใหม่
<laughs> โอ้ถ้าเจ้าถ้ายังไม่ขายนี่ เดือนนี้จัดชุดแต่งเลย
<laughs> พอแล้ว ค่อยแต่งคันใหม่ ก็ไอ้คันนั้นก็แต่งเต็มมาแล้วใช่ไหม
แล้วได้ทำความแรงแค่นั้นแหละ
ไอ้ไอ้นั่นน่ะ
มันมันเป็นปั๊มดีเซลเล็กจะมาใส่ปั๊มใหญ่ครับ แล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ให้เสียงมันหอนกว่านี้อันนี้เกียร์เปลี่ยนแค่โครงหลัง
อืม ฮีโน่อะ
ครับ
ไอ้
ใส่นี่แหละ
ชื่ออะไร
เอช เอ็กซ์ ห้าสิบ เนี่ย
ชื่ออะไรตั้งชื่ออะไร
ขุนทองครับ
ขุนทองเออเจ้าขุนทอง
ไปดูเมื่อวานนะดูเมื่อวานมาครับ
นั่นแหละ อืม เจ้าขุนทอง เจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทอง สีเหลือง อะไร นี่ครับตันชายครับ โอเคครับเดี๋ยว จบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
แปดนาทีแล้ว